มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อเราพูดถึงพฤติกรรมการรับประทานอาหารในปัจจุบัน พบว่าหลายคนรับประทานอาหารไม่ค่อยระวัง ตามใจปากมากเกินไป จนทำให้น้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐาน อ้วนลงพุง ความดันโลหิตสูง และเสี่ยงเป็นไขมันพอกตับ และพัฒนาเป็นตับอักเสบตามมาได้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็สามารถเกิดเป็นมะเร็งตับได้ในอนาคต เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราควรป้องกันไม่ให้เกิดไขมันพอกตับตั้งแต่ต้นนะครับ จะมีวิธีอะไรบ้างนั้น เราไปพบกับอาจารย์ X นะครับในช่วงอยู่ดีกินดีครับ
ตับนะครับถือได้ว่าเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญต่อร่างกายของเรานะครับ เมื่อพูดถึงในเรื่องของตับกับพฤติกรรมสุขภาพ แน่นอนครับว่าหลายๆ คนจะคิดถึงในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับว่าถ้าสมมติว่าเราดื่มแอลกอฮอล์มากจนเกินไป ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดในเรื่องของโรคตับได้ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์กับการเกิดโรคตับแข็งนะครับ แต่จะมาพูดถึงโรคตับชนิดอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการรับประทานอาหาร โดยในวันนี้เราจะพูดถึงโรคไขมันพอกตับ โรคไขมันพอกตับนะครับมาจากภาษาอังกฤษที่พูดว่า non alcoholic fatty liver disease นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า non alcoholic แสดงว่าเป็นโรคตับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนคำว่า fatty liver นะครับ หมายความว่าเซลล์ตับนั้นมีการสะสมไขมันในปริมาณที่เยอะ ดังนั้นโรคไขมันพอกตับหรือไขมันสะสมที่ตับ ก็เป็นในเรื่องของภาวะที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ตับนั้น มีการสะสมไขมันในปริมาณที่มากจนเกินไปนะครับ เมื่อไปดูว่าตับนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ก็จะพบว่าตับนั้นช่วยในเรื่องของการขจัดของเสียสารพิษต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของการสร้างน้ำดีนะครับ น้ำดีเนี่ยถือได้ว่าเป็นของเหลวที่มีสีเหลืองปนเขียวนะครับ ร่างกายของเรานั้นนะครับ โดยเฉพาะที่ตับเนี่ยจะมีการผลิตน้ำดี แล้วก็มีการเก็บสะสมอยู่ที่บริเวณถุงน้ำดี เวลาเรารับประทานอาหารที่มีไขมันเข้าไปสู่ร่างกายนะครับ ร่างกายของเราก็จะเซนส์ได้ว่ามีไขมันเข้ามาสู่ร่างกายแล้ว ก็จะมีการหลั่งเอาน้ำดีเนี่ยเข้าไปสู่ที่บริเวณลำไส้เล็ก หน้าที่ของน้ำดีก็คือจะทำให้อาหารที่เป็นไขมันเนี่ยนะครับ มีการแตกตัวให้มีโมเลกุลที่เล็กลง เมื่อมีโมเลกุลที่เล็กลงเนี่ยนะครับ น้ำย่อยที่ช่วยย่อยไขมันเนี่ยก็จะทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ดังนั้นคนที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันหน้าที่ต่างๆ เหล่านี้ก็จะเสียประสิทธิภาพไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของโรคไขมันพอกตับเนี่ยนะครับก็สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกเลยก็คือมีการสะสมของไขมันที่ตับเยอะนะครับแต่ยังไม่ได้มีการอักเสบตรงนี้ก็อาจจะพบได้ว่าตับนั้นมีการขยายขนาดมากขึ้นและผู้ป่วยก็จะมีในเรื่องของอาการปวดได้นะครับประเภทที่สองมีการสะสมไขมันเช่นเดียวกันแต่มีการอักเสบร่วมด้วยนะครับซึ่งการอักเสบเนี่ยมีความสำคัญครับถ้าสมมติว่ามีการอักเสบเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็จะทำให้เกิดในเรื่องของผังผืดที่บริเวณเนื้อเยื่อตับได้และก็นำไปสู่ในเรื่องของการเกิดโรคตับแข็งหรือเซโรซิสได้ในอนาคตนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับได้ อย่างที่บอกไปนะครับว่าในเรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยมันมีความสำคัญในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับก็มีการศึกษาพบว่าคนที่มีโอกาสที่จะเป็นโรคไขมันพอกตับหรือสะสมที่ตับเยอะเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดอยู่ในสองจำพวกด้วยกันก็คือคนที่มีน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์มาตรฐานกับคนที่เป็นโรคเบาหวาน ดังนั้นสมมติว่าเราจะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคไขมันพอกตับจึงต้องดูแลในเรื่องของน้ำหนักตัวและก็ดูแลในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด สำหรับในเรื่องของการดูแลน้ำหนักตัวนะครับสมมติว่าน้ำหนักตัวของเรานั้นเกินเกณฑ์มาตรฐานเป้าหมายสำคัญก็คือควรที่จะลดน้ำหนักตัวให้ได้ประมาณร้อยละห้าถึงร้อยละสิบของน้ำหนักตัวที่เป็นอยู่ปัจจุบันซึ่งวิธีการที่จะลดน้ำหนักตัวได้นะครับก็จะต้องใช้ในเรื่องของอาหารและก็ในเรื่องของการออกกำลังกายเข้ามานะครับ ในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับก็จะมีหลักการง่ายๆเราจะเรียกว่าเป็นหลักจานสุขภาพ คิดถึงนะครับเวลาเรารับประทานอาหารแบบไทยๆเราจะรับประทานอาหารเป็นสำรับใช่ไหมครับเราจะตักกลับเข้ามาที่จานอาหารก็ให้ถือว่าในหนึ่งจานอาหารเนี่ยนะครับเราจะต้องตั้งเป้าหมายว่าสิ่งที่จะตักเข้ามาเนี่ยควรที่จะต้องเป็นผักอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของจานนะครับโดยมีการศึกษาพบว่าถ้าสมมติว่าผักนั้นเน้นเป็นผักใบเขียวอย่างเช่นพวกผักโขมพวกนี้นะครับก็จะมีสารที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลซึ่งสารที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไขมันพอกตับได้ หนึ่งส่วนสี่ของจานควรที่จะเป็นพวกข้าวแป้งนะครับก็จะเน้นเป็นข้าวแป้งที่ไม่ได้ผ่านการขัดสียกตัวอย่างเช่นก็จะเลือกรับประทานข้าวกล้องแทนข้าวขัดขาวนั่นเองการรับประทานข้าวกล้องแทนข้าวผัดขาวนะครับร่วมกับในเรื่องของผักเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับใยอาหารในปริมาณที่เพียงพอซึ่งก็มีการศึกษาเหมือนกันนะครับพบว่าถ้าสมมติว่าเราได้รับใยอาหารอย่างเพียงพอก็จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคไขมันสะสมหรือพอกที่ตับได้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วในเรื่องของพฤติกรรมการรับประทานอาหารอื่นๆอย่างเช่นการดื่มเครื่องดื่มที่มีรสหวานหรือการรับประทานเบเกอรี่พวกนี้นะครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคไขมันสะสมหรือพอกที่ตับได้ดังนั้นจึงต้องควรระมัดระวังนะครับรวมกับในเรื่องของการออกกำลังกายครับคุณผู้ชมก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะดูแลน้ำหนักตัวได้สำหรับกลุ่มคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ยนะครับก็จะต้องปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำนะครับเพื่อที่จะควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้อยู่ในค่าที่สูงเกินไปนะครับ อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะคะว่าสำหรับกลุ่มคนที่เป็นโรคไขมันพอกตับแล้ว แล้วก็มีในเรื่องของการอักเสบ เราควรที่จะรับประทานอาหารที่เป็นแหล่งของโอเมก้าสาม เพราะว่าโอเมก้าสามนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบที่เกิดขึ้นนะครับ รวมไปถึงโอเมก้าสามเนี่ยจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลตัวไม่ดี ก็คือตัว แอล ดี แอล ก็จะทำให้ในเรื่องของการเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดไขมันพอกตับมากขึ้นเนี่ยก็จะลดน้อยลงได้ และนี่ก็คือในเรื่องของวิธีเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับว่าจะทำอย่างไรเพื่อจะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดไขมันพอกตับนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ การรักษาไขมันพอกตับไม่ได้มีวิธีการรักษาโดยตรงนะครับ แค่ปรับพฤติกรรมการกินให้ถูกต้อง และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะสามารถลดความเสี่ยง และป้องกันไขมันพอกตับได้ครับ มาต่อกันในช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ ในยามเกษียณการออมเงินเป็นหลักประกันทางรายได้ที่สำคัญ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช กอช คืออะไร เหมาะกับใคร และแตกต่างกับการออมแบบอื่นอย่างไร เราไปหาคำตอบกันครับ
สิทธิประโยชน์น่ารู้ในวันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการออม และการสร้างความมั่นคงในอนาคตครับเกี่ยวกับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชนั่นเองครับและผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับก็คือคุณยันยงราชานนท์นะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยเลขาธิการกองทุนการออมแห่งชาติ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยครับอยากจะทราบว่ากองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชเนี่ยคืออะไรครับ
จริงๆแล้วนะฮะกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชเนี่ยนะฮะคุณเอนะ
ฮะ
คือเรามีมานานแล้วฮะพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ย ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืม
แต่เราสามารถดำเนินงานเป็นรูปเป็นร่างมีออฟฟิศมีพนักงานมีอะไรเป็นตัวของตัวเองเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่ปีเต็มๆนะฮะที่เราพยายาม ก่อร่างสร้างตัวนะฮะ
ครับ
สถานะเราเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับคุณเอเราไม่ใช่กองทุน เอ บี ซี ที่จะทำมาค้าขายหากำไรเราตั้งมาตามยุทธศาสตร์ชาติเลยถ้าพูดตรงๆนะฮะเพื่อจะมาสร้างหรือชักชวน พี่น้องประชาชนที่เป็นคนไทย
ครับ
มีเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนี้นะฮะ ไม่มีอาชีพอะไรเลยนะฮะอายุสิบห้าปีขึ้นไปพ่อค้าแม่ขายขับมอไซค์วินหรือทำไร่ทำนา ให้สามารถมีบำนาญเป็นของตนเองตอนอายุหกสิบปีบริบูรณ์ครับผม
ก็คือคนที่ไม่ได้มีสิทธิประโยชน์อย่างอื่นก็สามารถที่จะมีสิทธิ์เลี้ยงดูตัวเองได้ในยามที่อายุเกษียณไปหรือว่าอายุมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ได้เลยครับ ครับผมครับณวันนี้เรียนให้คุณเอกับทางท่านผู้ชมทั้งทีมงานเลยนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยเราก้าวหน้าไกลแล้ว ไม่ต้องทำรับราอาชีพราชการ หรือทำประกันสังคมหรืออะไรนะฮะอันนี้พูดไปถึงแต่สามารถมีบำนาญตอนอายุหกสิบ ครับผม
ขอถามทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครบ้างครับที่จะเป็นสมาชิกของกอชได้
ขั้นแรกนะฮะคือต้องมีสัญชาติไทย ง่ายๆก็คือมีบัตรประชาชนที่มีเลขสิบสามหลักนะฮะอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี
อืม
นะฮะ เป็นน้องนักเรียนนักศึกษาได้หมดนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านอสอปพรนะฮะที่สำคัญคือเกษตรกร
อืม
ค้าขายรับจ้างขับมอเตอร์ไซค์วินอะไรพวกนี้ได้หมดแล้วก็พิเศษสุดก็คือผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกที่หนึ่งต้องต้องขอเป็นทางเลือกที่หนึ่งก่อนนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยว่ากันนะครับผม
สรุปก็คือคนที่มีสัญชาติอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปีก็สามารถเป็นสมาชิกกองทุนได้นะครับ
ใช่ครับถูกต้อง
นักเรียนนักศึกษาได้หมดนะครับผู้ใหญ่บ้านทุกสาขาอาชีพนะครับ
ครับผม
เกษตรกร ค้าขายรับจ้าง ผู้ประกันตนม สี่สิบแต่ว่าคนที่ไม่สามารถที่จะสมัครได้เป็นคนกลุ่มไหนครับ
ถูกต้อง ครับผมเนื่องจากที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะฮะว่า
ครับ
เราเนี่ยเป็นหน่วยงานภาครัฐ การดำเนินการทุกอย่างใช้งบประมาณล้วนๆนะถ้าทุกคนมีสิทธิ์นะเจ็ดสิบล้านคนนี้ก็หนักเหมือนกันนะฮะคุณนี่นะต้องใช้จ่ายเงินสมทบเขาก็เลยมีกฎหมายก็เลยมี วงเล็บไว้ว่าผู้ที่จะสมัครไม่ได้ก็คือมันมีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการตรงนี้เขามีสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วข้าราชการชัดเจนนะฮะครูอาจารย์ทหารตำรวจพยาบาลอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
อืม
ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม
อืม
นะฮะก็คือประกันสังคมนะฮะมาตราสามสิบสาม
ครับ
สามสิบเก้านะฮะสาแล้วก็มาตราที่ที่ตอนนี้นะฮะเราเปิดนิดนึงก็คือมาตราสี่สิบ ตอนนี้เราให้เฉพาะวงเล็บหนึ่ง สี่สิบวงเล็บหนึ่งนะฮะ
อืม
และก็กลุ่มพนักงานบริษัทห้างร้านทุกอย่างนะฮะตรงนี้เข้าไม่ได้ที่มีกองทุนตัวเองครับผมกองทุนสำรองนะครับ
ที่ไม่มีประกันสังคม อ๋อ ครับ มาถึงตรงนี้ครับ เรื่องของกองทุนประกันสังคม
การออมแห่งชาติ อ่าครับผม
ครับมาตรา สี่สิบ อะครับ แตกต่างจากเอ่อเงินบำนาญของกอชยังไงครับ
คือคือต้องต้องเรียนนิดนึงนะฮะก็จริงๆแล้วเราก็เป็นพันธมิตรกันนะฮะกับประกันสังคมจุดมุ่งหมายเราคือเหมือนกันนะฮะกับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะฮะเพียงแต่ประกันสังคมนะก็สำหรับคนที่อยู่ในระบบเขาเรียกง่ายๆคือบริษัทห้างร้านต่างๆนะฮะเขาจะมี ทางเลือกนะฮะมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามง่ายๆก็คือ สองกับสามเนี่ยเขามีบำนาญเหมือนกันกับกอชเพราะฉะนั้นที่ผมนำเรียนว่าได้เฉพาะวงเล็บมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งเนี่ย
วงเล็บหนึ่ง ฮะ
ก็คือไม่มีบำนาญก็เลยต้องมาเอากอช
อืม
แต่มาตราสี่สิบวงเล็บสองกับสามเนี่ยเขามีบำนาญให้ตอนชราภาพเราก็เลยไม่ให้ใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนก็คือกลุ่มเราคนเหล่านี้จะสมัครไม่ได้ครับผม
ก็คือมาตรา สี่สิบ หมายถึงว่าเราออมเงินเองแล้วเราก็ได้ผลตอบแทนที่เป็นเงินออมของเรา
ใช่ครับผม
อันนี้คือสามารถสมัครกอชได้
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับผม
ครับผม หากเราทำงานอยู่ตอนแรกเรามีกอชใช่ไหมครับ แล้วเราได้งานเป็นพนักงานเอกชนที่มีสิทธิ์อยู่แล้ว แล้วก็หรือว่าเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยครับ เรายังเป็นสมาชิกของกอชได้หรือไม่ หรือว่า เราสามารถสมัครกอชได้ไหมครับ
ไม่ต้องห่วงเลยครับคุณเอฮะเราคำนึงถึงตรงนี้ประจำเพราะ ผมต้องเรียนเท้าความนิดนึงนะเป้าหมายปีนี้เราคือน้องนักเรียนนักศึกษาที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นสมาชิกกอชแล้วนะผมใช้คำว่าเป็นแล้วเป็นเลยนะฮะ
ครับ ฮะ
เป็นแล้วเป็นเลยรักษาไม่หายยกเว้นอย่างว่านะฮะ
ครับ
ไม่มีสสารในโลกนี้แล้วนะฮะ
อ่า
แต่มีนิดหนึ่งเป็นสมาชิกสิทธิประโยชน์ยังคงอยู่ทุกอย่างเพียงแต่รัฐเขาไม่สมทบเพราะเรามีที่อื่นรองรับอยู่แล้วครับผมจะไม่ได้เงินสมทบจากรัฐ
อืม ครับคือ คือไม่ตัดสิทธิ์แต่ว่ายังให้สามารถส่งเงินได้เรื่อย
ส่งได้ฮะออกดอกออกผลบริหารการลงทุนทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง
ๆอ่ะอย่างนี้ผมก็ยังส่งต่อได้สิครับ
แน่นอนครับคุณเน่ติดต่อได้เลยนะฮะเดี๋ยว หลังไมค์เลยนะครับผมครับ
ครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอขอบคุณคุณยังยงมากนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับทางรายการเดี๋ยวเรายังต่อกันอีกสัปดาห์หน้านะครับยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกองทุนการออมแห่งชาติที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องของการออมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับออมในวันนี้นะครับเพื่อสร้างอนาคตที่ดีและก็มีความมั่นคงในภายภาคหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนการออมแห่งชาติ ซึ่งรัฐบาลจัดตั้งขึ้น เพื่อช่วยให้คนไทยสร้างวินัยในการออม และมีเงินเก็บไว้ใช้หลังวัยเกษียณ เรื่องราวของกองทุนการออมแห่งชาติยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ในช่วงต่อไปช่วงรู้ทันไอทีมาอัปเดตความสามารถของ ChatGPT กันครับ กับ OpenAI ที่ได้เปิดตัว จี พี ที สี่ โอ โมเดลที่เร็ว แรง ฉลาด และให้บริการฟรีสำหรับผู้ใช้บริการ ChatGPT ทุกคน โมเดลภาษา จี พี ที สี่ โอ สามารถพูดโต้ตอบแบบเรียลไทม์และปรับโทนเสียงได้ตามอารมณ์ จะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันครับ
สำหรับในคลิปนี้นะครับอาจารย์วิชังตื่นเต้นมากๆเลยครับที่จะต้องบอกกับท่านผู้ชมครับว่าปัจจุบันนะครับปัญญาประดิษฐ์ได้พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับเมื่อประมาณวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับบริษัท OpenAI นะครับได้พัฒนา ChatGPT เวอร์ชันใหม่ที่มีชื่อว่า จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ O ตัวนี้ย่อมาจาก Omni นะครับที่แปลว่าเอ่อ เอ่อความสามารถของโมเดลนะครับเป็นการลงความสามารถในการจัดการข้อความคำพูดและวิดีโอต่างๆนะครับที่มีความเป็นเหตุเป็นผลนะครับซึ่งทาง ซี อี โอ นะครับของทาง ChatGPT เนี่ยก็ออกมาเล่าถึงความสามารถนะครับแล้วก็มีการสาธิตนะครับให้เราเห็นถึงความสามารถของเขานะครับโดยคุณแซมอาร์ตแมนนะครับได้โพสต์ข้อความสั้นๆได้บอกว่านะครับหลังงานเปิดตัวเนี่ยปัญญาประดิษฐ์ของเขาเนี่ย ใกล้เคียงกับความสามารถที่เราเห็นในหุ่นยนต์ในภาพยนตร์เรื่อง Her นะครับหรือบางคนที่เคยดูเรื่องของ Iron Man ก็จะเห็นปัญญาประดิษฐ์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Jarvis นะครับที่คอยคุยกับมนุษย์นะครับซึ่งปัจจุบันความเป็นจริงเหล่านั้นเนี่ยก็ เห็นเป็นประจักษ์นะครับ <laughs> ในวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ฉั่งนะครับ อาจารย์พี่ฉั่งเนี่ยจะมาสาธิตตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ให้กับทุกท่านนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ต้องบอกทุกท่านเลยครับว่าขอให้กลับไปย้อนดูนะครับในคลิปเดิมที่มีการพูดถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ChatGPT นะครับ ซึ่ง ChatGPT เนี่ยเป็นปัญญาประดิษฐ์ รู้สร้างนะครับ หรือเราเรียกว่า generative เอ ไอ ตัวแรก ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปใช้งานนะครับ โดยความสามารถของปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้เนี่ยได้พัฒนาโมเดลใหม่ที่ชื่อว่า จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่าความสามารถของตัวนี้เนี่ยคือจะมีการนำนะครับมนุษย์นะครับมาทดสอบนะครับเล่นเป่ายิงฉุบนะฮะกับ ซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ เอ ไอ เป็นกรรมการนะครับ ให้ เอ ไอ เป็นผู้ตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะนะครับ หรือเมื่อเราเอาตัวปัญญาประดิษฐ์เนี่ยไปส่องกล้องนะครับ เห็นน้องสุนัขนะครับปัญญาประดิษฐ์ก็สามารถที่จะมีการพูดหรือถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ใกล้เคียงกับความสามารถหรือความคิดของมนุษย์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นการตอบสนองนะครับใน ChatGPT โฟร์ โอ เนี่ยนะครับโดยเฉพาะการตอบสนองในระดับภาษาอังกฤษกับภาษาไทย จะมีการตอบสนองที่เร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยผมก็ได้ดูคลิปมานะครับเขาบอกว่า ระหว่างที่คนกำลังสนทนากันนะครับเขาก็บอกให้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยช่วยเล่านิทานนะครับ ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักกับหุ่นยนต์นะครับ ตัวปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็สามารถนะครับที่จะรังสรรค์เล่านิทานนะครับเป็นในโทนแบบคนปกติ โทนในแบบ เล่าเรื่องราวให้ตื่นเต้นนะครับเล่าเรื่องราวให้เหมือนกับหุ่นยนต์นะครับซึ่งซึ่งปัญญาประดิษฐ์ในเวอร์ชันใหม่นี้สามารถใส่เสียงต่างๆ ที่ใกล้เคียงกับความสามารถของมนุษย์ได้ละนะครับคือเขาสามารถที่จะเลียนแบบเสียงของคนที่มีความตื่นเต้น เลียนแบบเสียงของคนที่เล่าเรื่อง เลียนแบบเสียงของคนที่พูดเหมือนกับหุ่นยนต์ดังนั้นตรงนี้ทำให้ในอนาคตเนี่ยเราจะแยกแยะความสามารถบางอย่างของ เอ ไอ ได้เริ่มยากขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวเราไว้จะไปพูดใน episode ต่อไปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสามารถของปัญญาประดิษฐ์กับจริยธรรมในการใช้งานนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับอาจารย์พี่ฉั่งได้เตรียมสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ เรานะครับเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับตามภาพนี้เลยนะครับ เราโหลด ChatGPT นะครับนะถ้าท่านใดนะครับใช้งานบนคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับเวลาเราคุยหรือเราสนทนาตัวปัญญาประดิษฐ์จะไปเลือกความสามารถของ จี พี ที โฟร์ โอ อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดใช้ในสมาร์ทโฟนอาจจะต้องรอการอัปเดตนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครจ่ายตังในเวอร์ชัน Plus อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้ความสามารถของ จี พี ที โฟร์ โอ ได้เลยนะครับตามที่วิทยากรนะครับได้จิ้มขึ้นมาเห็นไหมถ้าใช้ในเวอร์ชันจ่ายตังค์นะฮะจะเห็น จี พี ที โฟร์ โอ ตามนี้เลย สามารถเรียกความสามารถของปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ อันนี้วิทยากรจะยกตัวอย่างนะครับกดเข้าไปในช่องของข้อความนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามีช่องที่คล้ายๆหูฟังนะครับที่เป็นรูป หูฟังแล้วก็มี ข้างๆไมโครโฟนเนี่ยนะครับที่เป็นรูปโค้งๆนะครับเราก็กดตรงนี้ไปนะครับถ้าเราต้องการคุยภาษาไทยนะครับเราให้เปลี่ยนแป้นคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยก่อนนะครับแล้วเราก็จะคุยกับปัญญาประดิษฐ์นะครับถ้าเราต้องการคุยภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนแป้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับทีนี้วิทยากรจะกดเข้าไปแล้วจะเริ่มลองคุยกับ เอ ไอ ดูนะครับ ปุ๊บ ฉันต้องการขอคำแนะนำสำหรับการเรียนต่อในระดับปริญญาเอก
เข้าใจแล้วค่ะ คุณต้องการคำแนะนำสำหรับการเรียนต่อในระดับปริญญาเอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณสนใจศึกษาต่อในสาขาอะไร และมีมหาวิทยาลัยในใจบ้างไหมคะ
ครับผมขอบคุณมากพอดีผมเนี่ยกำลังทำงาน ไปด้วย แต่ผมก็อยากจะแสวงหาความรู้เพิ่มเติมด้วย ผมต้องการมหาวิทยาลัยที่ เปิดเปิดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่นในเรื่องของเวลา
เยี่ยมมากค่ะ การทำงานไปด้วยและเรียนต่อในระดับปริญญาเอกเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ก็เป็นไปได้ ขอแนะนำให้คุณพิจารณามหาวิทยาลัยที่มีโปรแกรมการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นหรือรองรับนักศึกษาที่ทำงานไปด้วย เช่น เม่นมหาวิทยาลัยที่มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หรือแบบผสมผสาน สอง มหาวิทยาลัยที่มีหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อรองรับนักศึกษาที่ทำงาน มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงและประสบการณ์ในสาขาที่คุณสนใจ หากคุณมีสาขาวิชาและมหาวิทยาลัยที่สนใจอยู่แล้วบอกได้เลยค่ะ ดิฉันจะช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณ
ถ้าผมสนใจมหาวิทยาลัยที่เปิดการเรียนการสอนทางไกลล่ะครับ มหาวิทยาลัยที่เหมาะสมกับผมที่เปิดหลักสูตรเอ่อศึกษาศาสตร์ น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยใดครับผม
ถ้าคุณสนใจมหาวิทยาลัยที่เปิดการเรียนการสอนทางไกลและมีหลักสูตรศึกษาศาสตร์ ดิฉันขอแนะนำมหาวิทยาลัยดังต่อไปนี้ค่ะ แหม่ง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแมสะ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นมหาวิทยาลัยเปิดที่มีการเรียนการสอนทางไกลทั้งหมด มีหลักสูตรศึกษาศาสตร์ที่หลากหลายและรองรับนักศึกษาที่ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย
โอเคขอบคุณมากครับตอนนี้ผมได้ข้อมูลจากปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือคุณ ChatGPT โฟร์ โอ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไป ตัดสินใจอีกทีหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ดีใจที่ข้อมูลมีประโยชน์กับคุณ หากมีคำถามเพิ่มเติมหรือต้องการคำแนะนำในอนาคตสามารถติดต่อมาได้เสมอนะครับ ขอให้โชคดีกับการตัดสินใจและการเรียนต่อครับ
อ่าแล้วเราก็ลองออกจากโปรแกรมนะครับจะเห็นว่าในใน ChatGPT เนี่ยครับเขาก็จะเก็บร่องรอยนะครับการสนทนาระหว่างเรากับปัญญาประดิษฐ์ไว้หมดเลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับจะลองไปโหลดแอปพลิเคชัน ChatGPT นะครับหรือถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะครับก็ลองโหลดมาติดตั้งในสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ลองคุยกับเขานะครับผมเชื่อว่า ความสามารถของ ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้นะครับก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าภาษาไทยที่เขาอ่านออกมาเนี่ยยังมีเสียงเพี้ยนๆอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในขั้นรับได้นะครับแล้วก็คำตอบบางครั้งเนี่ยอาจจะรอไปสักนิดหนึ่งนะครับนะก็เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องทำไมครับไปแสวงหาความรู้จากการค้นหาจาก Google นะครับเราก็เอาข้อมูลจากคำแนะนำของปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาวิเคราะห์และตัดสินใจอีกทีหนึ่งครับสำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านครับผมพบกันในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ความสามารถของ จี พี ที สี่ โอ มีหลากหลายกว่าเดิมเลยนะครับ ทั้งสร้างเนื้อหาและเข้าใจคำสั่งด้วยเสียง ข้อความ หรือรูปภาพ ท่านผู้ชมอย่าลืมไปลองใช้งานกันนะครับ มาต่อกันที่ช่วงชีวิตดีมีสุขครับ วันนี้เราจะไปพบกับท่านพราหมณ์คีสนพันธ์ รังสิพรามณกุล ที่สืบสกุลและผูกพันในวิถีแห่งพราหมณ์ ท่านได้ปฏิบัติตนอย่างเป็นสุข ใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่อย่างพอเพียง และหมั่นทบทวนศาสนพิธีสำคัญอย่างเหมาะสม ชีวิตของท่านน่าสนใจอย่างไร ไปพบกันครับ
ซึ่งอยู่ศรัทธาของแต่ละคน มีจิตอันบริสุทธิ์ขอพรพระผู้เป็นเจ้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นั้นๆ ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามกรรมที่ได้ทำไว้นะครับ อย่าไปวิตกร่วมกับเขาอย่าไปพะวงกับตัวเลขครับ ทำตัวเองให้มีความสุขรักษาร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์แค่นั้นพอละ ผมพราหมณ์ชีสนพันธ์ รังสิพามนกุลนะครับ เดิมแรกเลยก็เป็นทหาร จากทหารมาออกจากทหารมาก็มาทำธุรกิจส่วนตัว ความตั้งใจในการมาบวชที่แรกเนี่ย ตั้งใจจะมาเป็นผู้ช่วย แต่ละหน่วยงานเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีหัวหน้าหน่วย ผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยไปถึง พันโลงอ่า ก็ช่วยงานโบสถ์พราหมณ์อยู่บ้างแล้วนะ แต่พอดีว่าบางหน้าที่เนี่ย ถ้าไม่บวชเป็นพราหมณ์แล้ว ทำไม่ได้ อย่างเช่นพิธีแรกนาขวัญเนี่ย ถ้าเราไม่ได้บวชเป็นพราหมณ์เนี่ยเราก็ ไม่สามารถที่จะไป ช่วยในบางตำแหน่งได้การที่จะมาบวชเป็นพราหมณ์ได้เนี่ย เรา รับแต่คนที่มีเชื้อสาย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าการรับที่มีเชื้อสายเนี่ยเราไม่ต้องไปสอบประวัติ เพราะเราสามารถอยู่ในเชื้อสายเราจะรู้ด้วยว่าคนคนนั้นน่ะ เป็นยังไง ถึงมีเชื้อสายแล้วเนี่ยถ้านิสัยไม่ดีเขาก็จะไม่เอาแต่ถ้าเป็นรับคนนอกเนี่ย เราไม่รู้ความจริงว่าไอ้ที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า เราก็ศึกษาในพิธีที่จะไปนะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะจะเป็นพิธีที่เป็นพิธีที่ไม่ใหญ่ เพราะว่ามันก็จะได้เกิดความสบาย ไม่ต้องเครียดหมายความว่าอย่างเงี้ยสบายสบายแต่ไปได้ไหมต้องไปเพราะว่าเป็นหน้าที่ หน้าที่ของพราหมณ์ก็คือศึกษา แล้วก็ให้ความรู้ที่ศึกษามาแก่ประชาชนทั่วไปการตั้งฤกษ์ยามหมายถึงการนัดหมาย เพื่อให้มาได้พร้อมเพรียงกันในเวลานั้น ทีนี้มันจะมีองค์ประกอบอื่นว่าเออนัดหมายในเวลาที่ดีไหม คราวนี้ก็เลยมีฤกษ์ยามมาประกอบสำคัญทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าเป็นพิธีเล็กพิธีใหญ่ นะครับ พิธีเราทำ กับพระผู้เป็นเจ้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นั้นๆบุคคลที่ยืนข้างหลังอ่ะ เป็นผู้ที่มาสักการะก็คือขอพรพระผู้เป็นเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นั้นๆให้แก่ผู้ที่เคารพ ไม่ได้เน้นว่าพิธีเล็กพิธีใหญ่คือใจละมุ่งเพราะใหญ่สุดก็คือพระผู้เป็นเจ้า แต่ละทุกที่เนี่ยมันจะมีปัญหา ไม่ว่าหน่วยงานไหน มีปัญหาทุกที่ ปัญหาเนี่ยมันอาจจะหลากหลาย การแก้ปัญหาเราคือเราต้องรู้ต้นเหตุแต่ละที่แต่ละเหตุมันไม่เหมือนกันไงเราควรรู้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรก่อนนะครับเกิดจากสิ่งภายนอก หรือเกิดจากตัวเราเอง ใช่ไหมบางคนว่าเครียดเพราะอะไรเพราะหวังมากเกินไป ทำในสิ่งที่ที่ทำได้ สมมติเอาแบบผลพลอยได้ดีกว่านะ ถ้าเราหวังมากเกินไปเนี่ยเหมือนเราไปซื้อลอตเตอรี่หวังวันที่หนึ่งเนี่ย ซึ่งบางทีมันมีโอกาสน้อยมาก บริหาร จัดการชีวิตของเอง นะ รายได้ตัวเท่าไหร่ ก็ใช้ และเหลือเก็บ บ้านเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่อบอุ่น ลูกหลานดูแลสิ่งที่ดีที่สุดคือตัวเราทำเอง ทำเป็นตัวอย่างใครเขาเห็นว่าดีเขาก็ทำตาม ใครเขาไปเห็นตัวอย่างอื่นว่าดีเขาไปทำตาม มันก็เป็นส่วนของเขาอย่าไปวิตกร่วมกับเขา ถ้าคนอื่นจะเตรียมเพื่อทำตัวเองให้มีความสุข รักษาร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ แค่นั้นพอละชีวิตมนุษย์เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามกรรมที่ได้ทำไว้นะครับหมายถึงว่า ถ้าเราทำกรรมดีเรามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เราก็อยู่ไปได้นาน ตอนนี้อายุ หกสิบเก้า ปีครับ ดูแลสุขภาพหมายถึงก็ไปตรวจตามวงรอบนะครับ หมอบอกให้ออกกำลังกายบ้าง แต่พอดีด้วย ภาระหน้าที่มันช่วงเวลาอย่างเงี้ย คือออกแบบเป็นกิจวัตร สมัยก่อนผมก็มังสวิรัติทานปกติ ละเว้นเป็นบางอย่าง คติของผมนะ ทำให้เสมอต้นเสมอปลาย นะครับ ให้มีความสุขสบายใจ และไม่เดือดร้อนถึงตัวเอง และไม่เดือดร้อนถึงชาวบ้าน
ขอขอบคุณเรื่องราวและคำแนะนำดีๆที่เป็นประโยชน์จากท่านพราหมณ์คีสนพันธ์ รังสิพรามนกุลด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกับรายการสุขใจ High age และผม วรวิทย์นาคแป้นได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ